วันนี้มาเปิดตัวแคมเปญต้อนรับซัมเมอร์ของทาง Lay's Thailand เลยนะครับ ก็เราเปิดแคมเปญนี้ด้วย Lay's 2 in 1 ครับเบย่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มี 2 รสชาตินะคะ คือในซองเดียวจะมี 2 รสชาติค่ะสำหรับอันแรกก็คือกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอีกอันนึงก็คือ
หมูย่างซอสบาร์บีคิวครับผม ทีนี้เนี่ยซัมเมอร์นี้ก็คือแบบซื้อซองเดียวได้ 2รสเลยนะครับผมเรียกว่าเอาใจแฟนๆเลยอย่างแน่นอนครับ
เรียกว่าออกมาทำมาออกมาแบบเอาใจคนที่แบบเลือกไม่ถูกว่า
ใช่ครับใช่เพราะว่าสงกรานต์นี้เนาะหลายคนก็ที่แน่แหละเลขายดีมากเลยช่วงซัมเมอร์เนี่ยแล้วก็เราก็เลยอยากจะตอบแทนแฟนๆด้วยการที่แบบว่าเอาแบบว่ารสชาติที่มันอร่อยนะฮะคู่กันเนี่ยมาอยู่ในซองเดียวครับผม
ก็ถือว่าแบบว่าเรามีความสุขยกกำลังสองให้กับ
ครับ
แฟนๆของ Lay's Thailand ด้วยเลย
ครับ ใช่ครับโฆษณาก็ไปถ่ายที่ชะอำเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นแบบว่า2คน2สไตล์แต่ว่าพอมารวมกันแล้วเนี่ยดันกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับผม
สุข
ก็ฝาก Lay's 2 in 1 ด้วยแล้วกันนะครับผมเราก็รับรองว่าเราจะมีรสชาติ
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆนะครับผมออกมาเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนอย่างแน่นอนและสำคัญก็จะมี MV เพลง
ใช่ค่ะที่พี่สิงโตนำโชคเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนเขียนเพลงนี้ด้วยค่ะแต่เราจะมี
ใช่ใช่ ครับ
MV เต็มๆที่
ครับ
พี่เขาร้องแล้วก็เต้นแล้วก็มีนักแสดงผู้อื่นด้วยก็น่ารักมากๆฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ลูกค้าขอถามเรื่องซีรีส์หน่อยค่ะล่าสุดเหมือนพี่หน่อง ออกมาพูดเรื่องละครแล้วว่าเป็นเรา
ซีรีส์ละคร
ซีรีส์เกาหลี
อ๋อ จริงๆแล้ว ในเรื่องตอนนี้ฮะที่ผมทราบพอประมาณนะครับ ผมว่าไปถามผู้ใหญ่ดีกว่านะครับผมเพราะว่า เมนตอนนี้เลยเนี่ยเราก็ยังอยู่ในละครผมน่ายังอยู่ในละคร2เรื่องอยู่ก็คือเล่นรักสลับร่างกับลิขิตรักนะครับผมแต่เรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยที่พี่หน่องจะทาบทามว่ายังไงเนี่ยลองไปถามผู้ใหญ่อีกทีให้แน่ชัดดีกว่าผมก็ยังไม่กล้าพูดอะไรไปเพราะเราก็เป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีการได้พูดคุยกันหรือยังจริงๆแล้ว
มีการคุยในเรื่องเบื้องต้นครับผมแต่ว่าใครเล่นกับใครอะไรยังไงเนี่ยยังไม่มีออกมาอย่างแน่ชัดครับ
แต่เมนหลักฝ่ายชายก็คือเป็นเราแน่นอนใช่ไหม
ประมาณหนึ่งครับใช่ครับใช่ครับ ก็ตกลงแล้วนะครับตกลงแล้วครับ ใช่ครับนางเอกยังไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
แต่ก็แบบว่าเขาไปว่าเป็นญาญ่า
ไม่ใช่หนูค่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ
แสดงว่าผู้ใหญ่ก็มีการคุยกับเราแล้ว
ไม่มีใครคุยกับหนูค่ะปีนี้หนูมีละครเต็มแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูต้องลุ้นต่อไปค่ะลุ้นต่อไปอุ้ยหนูว่าพี่น้องเขาคิดไว้ดีแล้วค่ะ
แฟนคลับก็ลุ้นเต็มที่เลยว่าโอ๊ยน่าจะแบบเล่นเป็นซีรีส์คู่กัน
อ๋องั้นให้เขาไปลุ้นเล่ลับกับลิขิตรักแล้วกันค่ะ อันนี้ได้ดูแน่นอน
สาเหตุที่ยังไม่พร้อมเล่นเพราะอะไรคะญาญ่า
อะไรนะคะ
ละครเต็มหรือว่าอะไร
สาเหตุที่ยังไม่พร้อมทำซีรีส์หรือว่าไม่รับซีรีส์
อ๋อไม่พี่น้องไม่ได้คุยกับหนูค่ะมีพี่ณเดชน์อืม
ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะคิดว่าภายในปีนี้แหละครับเสร็จแน่นอนครับก็ได้ดูแน่นอนได้รับสับร่างเร็วนี้แหละครับผมนะก็
ปีนี้
เชื่อว่าหลายๆคนคงรอนานแล้วแต่ว่าทางทีมงานแล้วก็เราทั้งสองคนเนี่ยก็พยายามเต็มที่แล้วแหละที่จะให้ละครออกมาดีที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดครับ
ติดจริตเป็นผู้หญิงไปเลยนะ
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงก็มีถามว่าติดไหมติดครับติดติดติดครับติด
อ่า หลุดขำไหมคะญาญ่า
ค่ะ
หลุดขำไหมตอนณเดชน์เล่น
ก็นิดนึงค่ะคือแบบว่าคิดในใจว่าอือหือเธออะไรอย่างงี้แต่ว่าสนุกดีค่ะมันเป็น comedy แบบว่าปน
อืม
romance บู๊นิดหน่อยอะไรอย่างงี้
มีช่วยพี่ณเดชน์แต่งตัวไหมคะ
อุ้ยเขาทำได้
ก็จะมีแบบบอก acting มากกว่าอะไรเงี้ยว่าเพราะว่าบางทีก็ไม่มีเขาเราก็ต้องอาศัยตัวเองเหมือนกันช่วยตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
เขาทำได้ดีใช่ใช่ บางทีบู๊แบบถ้ามันไม่แมนพอก็จะต้องให้พี่ณเดชน์ทำให้ดูก่อน
อืม
อีกเรื่องหนึ่งมีแฟนคลับมาเมนในไอจีให้กำลังใจเราทั้งสองคนเกี่ยวกับข่าวแบบดราม่าที่เกิดขึ้นต่างๆ
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะครับผมขอบคุณครับ
ช่วงนี้ก็เจอข่าวแบบเรื่องหมดโปรบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็มาให้กำลังใจ
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรยังไงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราครับผม
ได้ดูแบบแฟนคลับแบบว่าออกมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมเอ่ยส่วนตัวเราสองคนเนี่ย
เจอบ่อยนะครับ
เจอใช่ค่ะช่วงนี้เจอกันบ่อยมากๆค่ะ
เจอบ่อยครับแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครมาอะไรเพราะเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ให้คุณค่าอยู่แล้วครับผม
อย่างหลายคนก็มองว่าช่วงนี้เราออกงานคู่กันบ่อยว่าสยบข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่เหมือนแบบความสัมพันธ์มันเริ่มจะห่างกัน
เป็นช่วงเวลาโอกาสครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เป็นแบบว่า quarter แรกของปีที่แบบว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเขาก็จะเริ่มแบบว่าขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงของปีที่แบบว่าอีเวนต์เยอะอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้เป็นการสยบอะไรเนาะ
ไม่
แต่แฟนคลับก็แบบตามติดเราชีวิตเราเหมือนกันว่าเอ้ยเนี่ยเราไปดูหนังทานข้าวด้วยกันแล้วแฟนคลับก็มาเม้นแบบเถียงกันอยู่ใน
อ๋อ อ๋อ ผมว่าอันนั้น ไม่น่าจะเป็นแบบ โทษนะผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะ คิดไปเองหรือเปล่านะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้ดูเนื้อข่าวสักเท่าไหร่
อ่า
มีถึงขั้นล่าสุดบอกว่าเฮ้ยไปดูหนังด้วยกันแต่ว่ามีการแบบจุ๊บหัวอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม ขนาดนั้นเชียวเหรอไปซุกอยู่ตรงซอกไหนของหมอนนะฮะ
เจอเราอะไร
อ๋อ ถ้าพอจะทราบก็คือมีคนเห็นเราไปดูหนังนะครับแต่ไม่ได้มาบอกว่าอะไรอย่างอื่นครับผม
หรือว่าแฟนคลับมันอาจจะไม่ได้เจตนาแบบมองให้มองอย่างนั้นอ่ะเอ้ยแบบเขายังดีกันอยู่นะมดไม่ได้หมดโปรอะไร
ผมว่าไม่น่าจะใช่มั้งครับ ไม่น่าจะใช่ นะ
เขาอาจจะมโนไปเอง
ว่าเขาไปเพิ่มไข่เยอะด้วยอ๋อ
ใส่ไข่ไม่ใช่เพิ่มไข่ใส่ไข่ใส่ไข่
เออใช่นั่นแหละค่ะ
ใส่ไข่ ผมว่าถ้าแฟนคลับจริงๆไม่น่าจะจิ้นแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะโทษนะครับอาจจะไม่ใช่มากกว่านะครับผม
แต่ทั้งคู่ชีวิตประจำวันแบบแต่ก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมมาตลอดนะครับผมครับ
ถ้าดูหนังปกติ
ปกติครับถ้ามีโอกาสครับผม
อาจจะมุ้งมิ้งกันมากขึ้นไหมคะคนก็เลยคิดไปแบบนั้น
ไม่นะครับไม่ครับไม่ครับ
ญาญ่า
หนูใช้หัวค่ะไม่ใช่ก็ทุกอย่างมันปกติจริงๆค่ะ
รู้สึกกดดันไหมคนจับผิดว่าเอ้ยเราแบบหมดโปรอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหลังโดนแต่เรื่องนี้ตลอด
ก็แต่ว่าตลอดมาก็โดนแต่เรื่องนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะก็ มันหลายปีแล้วแต่ว่าทุกอย่างปกติเขาไม่มีอะไรผิดปกติไปกว่าเดิมเลย
นานาจิตตังครับผม
อาจจะเป็นเพราะละครเรายังไม่ออกหรือเปล่าคะคนก็เลยแบบว่าไปโยงประเด็นนี้ขึ้นมา
มันก็หลาย ๆ อย่างมากกว่าครับเราก็ไม่รู้ว่าหลายคนคิดยังไงต่างคนต่างคิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
เราสองคนเคยมานั่งคุยด้วยกันว่าเอ้ยมันเกิดเพราะสาเหตุอะไรถึงมีข่าวอย่างนี้ออกมา
ไม่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะคือชีวิต ประจำวันมันก็ปกติ ค่ะไม่ได้เป็นข่าวอะไรที่มันต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่
อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่าเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ข่าวอะไรเงี้ย
พูดยากครับผมก็ ตามสบาย
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะคือยังไงยังไงแบบว่าคนในห้อง10คน5คนคิดแบบนี้5คนคิดแบบนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ